โอเคครับ เมื่อกี้เราไปที่ เมนูเมื่อกี้แล้วนะครับ ต่อเมื่อกี้มือไปโดนมันเลยดับไป โอเคนะครับ ก็เรามาเช็คโค้ดตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือขึ้นอยู่สองตัวนะครับ โดยใช้เครื่องมือ P T Y M ศูนย์สองหนึ่ง โอเคนะครับ เราเห็นแล้วว่ามีติดโค้ดอยู่นะครับ ตอนนี้ เนี่ยครับ Diffuse Code อยู่นะครับ Instrument Cluster นะครับ ตัวนี้มาที่เมนู Instrument Cluster นะครับ ถ้าเราจะลบก็ต้องไป Erase ก่อน แต่นี้ยังไม่มีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราต้องการแก้ไขก่อนถึงจะ ไป มาลบโค้ดกันอีกทีหนึ่งมาดู Special ก็ Desmo Service Light ก็มาดูกันก่อนครับว่ามันจะได้ไหม Set Complex Light Service Set Complex หายไปเว้ย โอเคครับ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราสามารถลบลูกกุญแจของ Service ของแปดเก้าเก้าได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีลูกกุญแจขึ้นอยู่ ลูกเครื่องหายไปด้วยครับ ลูกเครื่องหายไปด้วยครับ ตอนนี้ ลูกกุญแจตอนแรกมันขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ หายไปครับ แปดเก้าเก้า แปดเก้าเก้าลบ oil service ได้นะครับเนี่ยฮะ Set Complex ครับจริงๆด้วยครับแปดเก้าเก้าสามารถลบได้ครับ โอเคครับ ขอบเดี๋ยวเราออกไปเมนูอื่นก่อนนะครับ นี่ฮะเข้าเมนู Instrument นะครับ Lock Body Complex เดี๋ยวเราไปดู เอ บี เอส กัน เอ บี เอส เราไปที่ Actual Test Neon Throttle Support โอเคครับไม่ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมดูเมื่อกี้ Light Service ได้นะครับ แปดเก้าเก้า ครับ เมนูนี้นะครับ Light Service เข้าไปครับ ไปที่ Special Function นะครับ Desmo Service Light นะครับ Desmo Service Light นะครับ มันบอกว่า set complex ลูกกุญแจหายไปจริงๆครับ ตอนแรกมันมีลูกกุญแจอยู่ โอเคนะครับ เนี่ยครับ Ducati แปดเก้าเก้าลบลูกกุญแจได้ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ oil service ก็ได้ครับ oil service light service set complex ครับเนี่ย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน Yes Baker ศรีสะเกษนะครับ